โอ้สูงพร้อมยังไปยัง let's go <S ยัยงเงีย <c oughs> <c oughs> เดี๋ยวิส่คว <c oughs> ครับวันนี้ผมจะมาสอนท่าเล็กเวสนะครับใครที่เป็นมือใหม่และฝึกท่านี้ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองฝึกถูกต้องหรือยังครับอยากให้ทําตามคลิปนี้นะครับผมจะสอนตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล4เลยครับ ซึ่งถ้าเล็กเวสเนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจว่าจริงๆจะไปโดนกล้ามเนื้อท้องช่วงด้านล่างนะครับแต่จริงๆแล้วอยากให้เข้าใจก่อนว่าสําหรับกล้ามเนื้อซิกแพคเนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวนะครับซึ่งคําว่าท้องล่างท้องกลางท้องบนจริงๆมันคือกล้ามเนื้อชิ้นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าคุณฝึกท่าเล็กเวสแล้วคุณฝึกถูกต้องสิ่งที่คุณจะได้ก็คือกล้ามเนื้อมัดตรงกลางมาคราวนี้เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ถ้าเลเวล1เนี่ยจะเป็นการเรียกว่ามีเวสนะครับเป็นการยกเข่าขึ้นมาแล้วก็จะทําให้โดนกล้ามเนื้อหน้าท้องนั่นเองนะครับให้คุณนอนหงายไปกับพื้นได้เลยนะฮะแล้วก็ยกสะโพกขึ้นมานะครับทาให้กล้ามเนื้อหน้าท้องทํางานมีเวสการยกเข่าคุณอาจจะเริ่มต้นเป็น b e g เนอ e ์เลเวล1แบบนี้นะครับลองทพสตัวเองดูในที่สาคัญหลังจะต้องติดกระเป๋าไว้ทุกช่วงของการฝึกนะครับพยายามอยา่า แอนหลังแบบนี้ไม่ได้นะครับยกขึ้นมาเงี้ยกล้ามเนื้อที่จะได้ไมันจะไปโดนหน้าขาเพราะฉะนั้นหลังล่างติดปล่อยหอ่นลงแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับอันนี้เป็นแบบง่ายนะครับเชื่อว่าหลายคนสามารถทําได้นอนไปเลยหายใจเข้าหายใจออกออกแรงนะครับกล้ามเนื้อที่จะได้คือตรงนี้แต่คราวนี้ถ้าคุณอยากได้ยากกว่านั้นเนี่ยเรียกว่าเล็กเรสนะครับหลังจากที่คุณทําแบบนี้ได้แล้วให้คุณทำเล็กเรสก็จะเพิ่มความยากให้กับเรานะครับสุดกล้ามเนื้อหน้าท้อง ขึ้นมาปุ๊บเข้าออกำเนิดหน้าท้องหายใจเข้าหายใจออกนะครับเพราะแตกต่างกันคือ knee r a e เนี่ยมันจะง่ายกว่าส่วนเล็กเลสก,ก็จะมีความยากกว่าเล็กน้อยหลังจากที่คุณฝึกแบบนี้ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปยากกว่าน,นั้นนะครับเรียกว่าคล้ายๆ bench knee r a e นั่นเอง knee r a i e ตรงนี้เนี่ย,เ,เ,ยเป็นการฝึกกมเน้อหน้าท้องแบบมีเบาะช่วยนะครับแบบ bench ทำให้เราฝึกกมเน้อหน้าท้องได้ง่ายขึ้นเวส r a สขึ้นมากนะครับยก เข่าขึ้นมาแล้วคุณกิงกําน้อหน้าท้องแบบนี้นี่คือหลังจากที่เล่นเป็นเลเวลสองนะความยากซึ่งถ้ายากกว่านั้นอีกนะครับก็ใช้เป็นเล็กเวสไปเลยนะครับก็คือทาเข่าตึงแบบนี้นะครับยกหลายคนข้อบิดพลาดคือยกแล้วไม่ได้หมวนสะโพกไปด้านหน้านะครับทาให้ยกมาที่นีน่หรือว่าแบบนี้เข่าตึงงี้กล้ามเนื้อท้องแทบไม่ทํางานเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้กล้ามเนื้อหน้าท้องทํางานเนี่ย แลวพกคุณต้องวนมาด้านหน้าแล้วคุณเก่งกล้ามเนื้อมันจะโดนกล้ามเนื้อของมากยิ่งขึ้นส่วนช่วงบนเนี่ยล็อกให้นิ่งไปเลยล็อกให้แน่นไปเลยนะครับล็อกให้นิ่งไปเลยนะครับจะไม่อยู่อย่างนี้นะดึงสะบักขึ้นมาแล้วเกรงไว้นะครับแล้วก็ฝึกได้เลยนะครับอันนี้คือแบบที่ถูกต้องยากกว่าน,นั้นก็เข่าตึงวน,นะฉพกขขาน้าหรือถ้าทำมากเกินไปวงเว้นมูชั่นมากเกินไปมันเดินแบบนี้ ซึ่งแบบนี้เนี่ยจริงๆไม่ค่อยแนะนำนะครับก็เดี๋ยวไปดูแบบยากขึ้นคราวนี้ก็จะเริ่มยากขึ้นใหม่นะครับเป็นเลเวล3เมื่อกี้เลเวล1กับ2แล้วถ้าคุณทำแบบนั้นได้อยากให้มาลองเลเวล3ชื่อว่า hanging knee leg raise กับ hanging leg raise นะครับซึ่งความยากก็แตกต่างกันออกไปคราวนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ hanging knee raise นะครับคุณเคยเห็นไหมเวลา ฝึกท่าเล็กเวสแล้วจังหวะขึ้นกับลงมันเหมือนไม่บาลานซ์กันสุดยังไงก็รู้สึกว่ามันเหมือนไม่เข้าที่เพราะงั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทํายังไงให้ทําท่าเล็กเวสหรือนีเวสแล้วมันสวยงามนะครับโอ้โหสูงพร้อมยังไปเียยังเดีว้อึ๊บยังไงอึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคครับก็ดึงสะบักล็อกไว้ให้นิ่งนะครับอันนี้นีเวสก่อนอย่างนี้นะครับยกยกเข่าขึ้นมาในลักษณะที่ดันสะโพกไปด้านหลังเห็นไหมฮะ คุณน้งาง,างไว้แป๊บหนึ่งนะครับผมถ่ายข้างๆเ<า>ะครับไโอโหไม่วโอเคนะก็ขอคนยกเข่าขึ้นมาดัานพวกไปด้านหลังปึ๊บพยายามหาจังหวะเวี่ยงแบบนี้มันจะทําให้เราฝึกได้โดนมากขึ้นแล้วก็ฝึกง่ายมากขึ้นอันนี้นะครับอันนี้แบบนี้เรสเราานี้ถ้าเป็นเล็กเรสต่อเลยนะครับเข่าตึงขึ้นมาหน่อยเหมือนกันเลยดันมาปึ๊บ ที่เห็นจากด้านข้างแล้วเนี่ยวงมันจะทําให้ฝึกได้ง่ายขึ้นและที่สําคัญพยายามยกสะโพกให้สะโพกง้วนมาด้านหน้ามันจะทําให้โดนกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราทํางานได้เต็มที่หมดเต็มที่โดนกล้ามเนื้อมากขึ้นน,นั่นเองนะครับเลเวลสุดท้ายนะเลเวลที่4เมื่อกี้12-3ถ้าคุณสามารถทําได้แล้วอยากให้ลอง hanging side leg raise เป็นการฝึกกล้ามเนื้อของด้านข้างนะครับอย่างที่บอกไปนะครับดีไลน์ของเราจะทําให้เราเห็นชัดมากยิ่งขึ้นน,นั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูวิธีการฝึกก็คือเป็นการม้นรวนสะโพกไปด้านข้างนะครับเริ่มจากทางด้านซ้ายก่อนแล้วยกขึ้นมาเริ่มจากใช้เข่าก่อนก็ได้แบบง่ายหรือถ้ายากกว่านั้นก็ทําเป็นเล็กเวสไปเลยนะครับมันมีมีเวสกับเล็กเวสการทําแบบนี้มันก็จะโดนกนล้ามเนื้อของด้านข้างทิศกภาพจริงๆเหมือนกับท่าเล็กเวสแฮงกิ้งเล็กเวสแบบเมื่อกี้เลยแต่แบบนี้มันอาจจะมีความแอดวานซ์กว่ายากกว่าเล็กน้อยนั่นเองครับโอเคบิดตัวไปด้านซ้ายเริ่มจากด้านซ้ายก่อนนะครับพอปิดทางานปุ๊บ นี่ยกเข่านะครับแบบง่ายกว่าเดิมถ้าอยากให้ยากกว่านั้นเข่าตึงจังหวะวยงเหมือนกันเลยนะครับอะ่ะมันนี้มาดูข้างหนึง่งยกเขา่าเข่าตึง คือถ้าท่านี้แรงกำรรม,มันต้องเป็นกล้ามเนื้อหลังกับกล้ามเนื้อโฟอารอมกล้ามเนื้อใบเต็บนะครับที่สามารถพยุงตัวให้เราล็อกตัวเองได้ดิ่งยิ่งขึ้นซึ่งถ้าใครรู้สึกว่าโหนบาแล้วมันยากอาจจะต้องฝึกหลังฝึกกล้ามเนื้อหน้าแขนฝึกกล้ามเนื้อโฟอารอมให้มีความแข็งแรงที่เราสามารถยึดสําหรับท่านี้ได้นะครับส่วนใหญ่กล้ามเนื้อหน้าท้องผมก็จะฝึก1-2ครั้งต่อสัปดาห์นะครับส่วนจํานวนเซตที่ผมเล่นเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ประมาณ2-3ท่านะครับ ทาแล้วประมาณ15-20ครั้งจริงๆเล่นจนหมดแรงเลยก็ได้นะครับในแ,แต่เซตการที่คุณอยากให้มีหน้าท้องที่ชัดเห็นกล้ามเนื้อที่มั่ขึ้นจริงๆไม่ใช่แค่การบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องมันขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นของทุยเปอร์เซ็นของไขมันในร่างกายของคุณด้วยการที่เราฝึกเวทหนักๆนะครับแล้วก็การทำคาร์ดิโออยู่ที่บ้านการวิ่งสวนนะครับ แล้วก็การคุมอาหาร3ปัจจัยนี้เป็นปัจจัยหลักนะครับที่ทำให้คุณเห็นกำเน,นื้อหน้าท้องได้มากยิ่งขึ้นอันเน,นะครับก็เรียบร้อยสำหรับวันนี้ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ผมกดติดตามผ่าน YouTube Facebook Instagram เนฟิสเจอกันในคลิปต่ตอไปเรยบร้อยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ